ข่าวดีๆก็ว่าไปแล้วนะครับแต่ข่าวต่อไปนี้ดูแล้วเพื่อเป็นกำลังใจใครก็แล้วแต่บนท้อแท้ชีวิตนะครับไม่อยากจะอยู่มิอยากจะไปอย่างเดียวลองไปดูตัวอย่างนะครับสำหรับนักมวยคนหนึ่งชื่อดังมากสายลมอาดีฮึดสู้อย่างไรเดี๋ยวลุยคุยข่าววันนี้พาไปดูครับ
เดี๋ยวลุยข่าววันนี้นะครับพามาสถานที่เก็บตัวนักมวยสากลทีมชาติไทย ที่นี่นะครับเขามีนักมวยคนหนึ่งนะครับ ได้มีการประกาศเลิกอาชีพมวยสากล แต่วันนี้นะครับเขากลับมาอีกครั้ง ทำไมเขาถึงกลับมาเราไปติดตามกันดูครับ กีฬามวยสากลในบ้านเราถือเป็นอีกหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาหลายปีแล้ว นักกีฬาหลายคนสามารถที่จะคว้าเหรียญกลับมาฝากให้กับพี่น้องคนไทย แต่ก็ยังมีนักกีฬาบางคนที่ไม่สามารถจะฝ่าเข้าไปในรอบชิง และต้องผิดหวัง อย่างเช่น สายลมอาดี นักกีฬามวยสากลทีมชาติไทย ที่ล่าสุดไปแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ หรืออินชอนเกมที่ประเทศเกาหลีใต้ ที่แพ้แบบค้านสายตาคนดูตกรอบ แปด คนสุดท้ายอย่างเหลือเชื่อ สายลมอาดีหลังจากกลับมาจากที่ประเทศเกาหลีใต้ ยังต้องมาเจอกับอาการป่วยทางร่างกาย ที่พบว่ามีเกล็ดเลือดต่ำกว่าปกติทำให้ร่างกายเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย จนทำให้มีความคิดที่จะเลิกกับอาชีพมวยสากลที่ตัวเองรัก และต่อยมาเกือบ ยี่สิบ ปี แต่ด้วยกำลังใจที่ไม่ยอมแพ้ บวกกับโชคดีที่ได้การแพทย์ทางกีฬาเข้ามาช่วยฟื้นฟูและรักษาจนทุกวันนี้ร่างกายกลับมาฟิตและขอสู้อีกครั้ง
มีช่วงหนึ่งที่ผมคิดว่าจะจะเลิกครับจะเลิกเล่นอะไรเงี้ยครับก็คือ หลายๆแมตช์ที่เราตั้งใจแล้วมันผิดหวังครับแล้วมันไม่ได้ดังที่ตั้งใจอะไรเงี้ยครับคือมันเหมือนกับ เกิดเกิดความ แบบไม่มีคือทำไมต้องโดนแบบนี้อะไรเงี้ยครับคือ โชคดีแต่ทำไมเราถึงแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้ไม่ประสบความสำเร็จผมก็ คือมันบ่งบอกตัวเองได้ว่าร่างกายตัวเองกลับมาเพื่อจะลุยต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีความคิดว่าเออ ถ้าลุยอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยคืออยากไปโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่งก็คือจาก ผมมาผ่านมาสองครั้งแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จก็คืออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่โอลิมปิกเอาอาจจะเป็นวันของเราก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยเกิด เกิดความฮึกเหิมขึ้นมาครับแล้วก็บวกกับโทรไปหาพ่อกับแม่อะไรเงี้ยคือพี่น้องชาวไทยก็ให้กำลังใจตลอด แล้วก็พ่อบอกเอ้ยท้อได้นะแต่อย่าถอยก็แล้วกันนะอะไรเงี้ยคือพ่อจะบอกตลอดแม่ก็บอกไม่เป็นไรเอาใหม่ก็คือคือเดินเดิน ผ่านทุกคนเอ้ยไม่เป็นไรนะเราโชคทำดีแล้วอะไรเงี้ยสู้ต่อไปสู้ต่อไปแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมา
อยากเป็นนักมวยต้องมีใจรักก่อน มีใจรักแล้วมีความขยันอดทนเรามีรู้หน้าที่ตัวเองมีวินัยตั้งใจฝึกนี่แหละครับถ้าถ้าทุกอย่าง มีพร้อมเนี่ยผมว่าใครจะเป็นนักมวยนี่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากด้วยนะครับ
วันนี้เดี่ยวลุยคุยข่าวขอนับถือในเรื่องใจที่เกินร้อยของสายลมอาดีไม่ว่าจะแพ้หรือร่างกายจะเจ็บป่วยก็ยังกลับมาสู้งั้นเดี่ยวลุยมาแล้วจะขอเป็นคู่ซ้อมให้กับสายลมว่ากลับมาฟิตขึ้นแค่ไหน เป็นไงบ้างครับวันนี้ที่เดี่ยวลุยข่าวพามาได้เห็นว่ากว่าจะมาเป็นมวยสากลทีมชาติไทยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอยู่ที่ใจของเราวันนี้เดี่ยวลุยข่าวต้องขอลาไปก่อนนะครับจะไปขึ้นไปซ้อมต่อวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวนับสิบ สิทธิ์หามลงนะครับรับรองเลย ครับมา